สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูเจี๊ยบ อ้อมจิตวงศ์วีรพันธ์ จากโรงเรียนวัดคลองตะไคร้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต 2 วันนี้นะคะเราจะมาพบกันในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 นะคะ การวัดปริมาตร เนื้อหาก็คือ โจทย์ปัญหาการวัดปริมาตรและความจุค่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ นักเรียนก็ต้องมารู้จุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะว่าเมื่อเรียนจบคลิปนี้แล้วนะคะ นักเรียนสามารถแสดงวิธีหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นลิตรและมิลลิลิตรได้ค่ะ เรามาดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 พ่อเทน้ำจากขวด 9 ขวด ขวดละ 2 ลิตร 150 มิลลิลิตร ใส่ลงในถังน้ำเต็มพอดี ถังใบนี้มีความจุเท่าไหร่ เราก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะคะว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ อันแรกเราก็มาดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ โจทย์ถามว่าถังใบนี้มีความจุเท่าไหร่นะคะ และโจทย์กำหนดอะไรให้เราบ้างนะคะ เราก็มาดู พ่อเทน้ำจากขวด 9 ขวด ขวดละ 2 ลิตร 150 มิลลิลิตร ใส่ลงในถังน้ำเต็มพอดีนะคะ วิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือใช้การคูณค่ะ มาดูแผนภาพความคิดกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ น้ำในขวดที่ 1 นะคะ ขวดละ 2 ลิตร 150 มิลลิลิตรนะคะ มีปริมาตรที่เท่ากันนะคะ ขวดที่ 2 ขวดที่ 3 ขวดที่ 4 ขวดที่ 5 ขวดที่ 6 ขวดที่ 7 ขวดที่ 8 แล้วก็ขวดที่ 9 นะคะ เทใส่ลงนะคะ เราจะเห็นว่าปริมาตรของน้ำทั้ง 9 ขวดนั้นนะคะ จะมีเท่าไหร่นะคะ เราก็ใช้วิธีคูณนะคะ ก็คือเอา 9 คูณ 2 ลิตร 150 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ มาดูนะคะ การแสดงวิธีทำนะคะ เราก็ขึ้นลิตรกับมิลลิลิตรไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็นำโจทย์ปัญหาเข้ามานะคะ ก็คือน้ำขวดละ 2 ลิตร 150 มิลลิลิตรนะคะ พ่อเทน้ำจากขวด 9 ขวดนะคะ เราก็คูณนะคะ เอา 9 ไปคูณ ก็เอา 9 ไปคูณในส่วนของมิลลิลิตรก่อนนะคะ 9 คูณ 150 นะคะ จะได้เท่ากับ 1,350 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นเราก็เอา 9 ไปคูณกับลิตรก็คือ 2 ลิตรจะได้ 18 นะคะ แต่นักเรียนสังเกตไหมคะว่าในส่วนของมิลลิลิตรนะคะ จะเป็น 1,350 มิลลิลิตร ตรงนี้นะคะเราจะใช้ ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่าง ลิตรกับมิลลิลิตรก็คือ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรนะคะ เราก็จะได้ จาก 1,000 ตรงนี้ไปใส่เป็นลิตร 1 ลิตรนะคะ เศษที่เหลืออีก 350 มิลลิลิตร นะคะ ก็จะใส่ในส่วนของมิลลิลิตรนะคะ ก็แสดงว่าถังใบนี้นะคะจะมีความจุเท่ากับ 19 ลิตร 350 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ เรามาดูสิคะว่าเมื่อทำไปแล้วตรวจคำตอบนะคะว่านักเรียนทำถูกไหมนะคะ ถังใบนี้มีความจุ 19 ลิตร 350 มิลลิลิตร ถูกต้องไหมคะ ถือว่าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ เพราะว่าน้ำแต่ละขวดนะคะมีปริมาตรมากกว่า 2 ลิตรนะคะ น้ำ 9 ขวดจึงมีปริมาตรมากกว่า 18 ลิตรค่ะ ถือว่า 19 ลิตร 350 มิลลิลิตร มากกว่า 18 ลิตร เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เรามาดูในโจทย์ข้อที่ 2 กันนะคะว่า เป็นอย่างไรนะคะ ครูมีน้ำยาล้างจาน 1 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวดนะคะ ขวดละเท่าๆกันได้ 6 ขวดพอดี จะได้น้ำยาขวดละเท่าไหร่นะคะ เรามาดูกันนะคะ วิเคราะห์ว่าเราจะใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบนะคะ อันแรกเราก็มาดูว่าโจทย์ถามอะไรนะคะ ได้น้ำยาล้างจานขวดละเท่าไหร่นะคะ โจทย์กำหนดอะไรมาให้เราบ้างนะคะ ครูมีน้ำยาล้างจาน 1 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวดขวดละเท่าๆกันได้ 6 ขวดพอดี จะเห็นว่าแบ่งใส่ขวดขวดละเท่าๆกันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้วิธีการหารนะคะนักเรียน มาดูแผนภาพความคิดกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ มีน้ำยาล้างจานนะคะ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตรนะคะ แบ่งใส่ขวดที่ 1 นะคะ แบ่งใส่ขวดที่ 2 นะคะ แบ่งใส่ขวดที่ 3 แบ่งใส่ขวดที่ 4 แบ่งใส่ขวดที่ 5 แบ่งใส่ขวดที่ 6 นะคะ ในปริมาณที่เท่ากันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 1 ลิตร 500 มิลลิลิตร หารด้วย 6 นะคะ จะเท่ากับเท่าไหร่ มาดูวิธีทำกันนะคะ เราก็ใช้วิธีการหารสั้นนะคะ นักเรียนนะคะ 6 เป็นตัวหารนะคะ 1 ลิตรกับ 500 มิลลิลิตรนะคะ 6 หาร 1 ลิตรนะคะ ไม่ได้นะคะ เราก็ จะใช้ 1 ลิตรตัวนี้นะคะ ไปทำเป็นมิลลิลิตรนะคะ จะได้เท่ากับ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเอา 6 มาหาร 1,500 มิลลิลิตรนะคะ เราจะได้คำตอบคือ 250 มิลลิลิตรค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าแบ่งน้ำยาได้ขวดละ 250 มิลลิลิตรนั่นเองนะคะ เรามาตรวจคำตอบกันนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่านะคะ น้ำยาล้างจานแต่ละขวดมีปริมาตร 250 มิลลิลิตร นะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าน้ำยาล้างจานแต่ละขวดมีปริมาตร 250 มิลลิลิตรนะคะ มี 6 ขวด เอา 6 ไปคูณ 250 จะเท่ากับ 1,500 มิลลิลิตรนะคะ ซึ่งใช้ความสัมพันธ์ระหว่างการคูณและการหารนั่นเองค่ะ เมื่อนักเรียนดูคลิปแล้วนะคะ คุณครูก็ อยากจะให้นักเรียนลองทำนะคะ ดูว่า เมื่อดูคลิปแล้วเนี่ยเราทำได้ไหมนะคะ ครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองทำนะคะ 2 ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะ น้ำอัดลม 1 ขวด มีปริมาตร 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร แม่ซื้อน้ำอัดลมมา 3 ขวด จะมีปริมาตรน้ำอัดลมทั้งหมดกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรนะคะ ส่วนข้อ 2 นะคะ มีน้ำอยู่ในถัง 6 ลิตร 300 มิลลิลิตรนะคะ เทใส่ขวดที่มีความจุเท่ากัน ได้เต็ม 4 ขวดพอดีนะคะ ขวดแต่ละใบจะมีความจุเท่าไหร่นะคะ นักเรียนลองทำดูนะคะ ลงในสมุดนะคะ โอกาสหน้าเราก็มาเจอกันใหม่นะคะ คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ